ตอนนั้นทำงานเป็นรปภ
ครับ
ออกเวรหรือยัง
ออกแล้ว
แล้วจะไปไหนไปยังไง
ไปเบิกตังค์ที่เถ้าแก่นะตอนกลับนี่เนี่ยก็มาชนเขา
ผมตอนนั้นผมทำงานอยู่โรงงานวินมอไซค์โทรมาพตาโดนรถโม้ปูนน่ะเกี่ยวเข้าไปแล้วก็โดนเหยียบขาส่งโรงพยาบาลแต่ทีนี้พอผมไปถึงที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าต้องทำการตัดขาอย่างเร่งด่วนเพราะว่ารักษาไม่ได้มันเละ
ขาข้อล่างต้องถูกตัดออกหมดเลยเหรอ ถึงตรงไหนฮะ ถึงเอวไหมฮะไม่ถึง
เกือบไปเลย
ตอนนั้นในจิตใจคิดยังไงฮะพอคนทำงานได้เคยใช้ชีวิตได้แต่ต้องมาเหลือครึ่งท่อน
ต้องสู้ต่อไป มันมาอย่างนี้แล้ว
สู้
ครับไม่เคยจะคิดฆ่าตัวตายเลย
ผมชอบก็คือเขาเป็นคนไม่ท้อที่ผมชอบนะ แกเป็นคนไม่ท้อ
คนจากเคยมีอวัยวะอย่างขาสองข้างเดินไปไหนมาไหนการปรับตัวปรับใจตอนนั้นเราใช้เวลานานไหมกว่าที่จะ เคลื่อนไหวหรือใช้ชีวิตลุกบกบกจากเตียงขึ้นมาทำงานอย่างเงี้ย
ไม่นานนะครับเพราะผม แขนดีอะไรดีเงี้ยแค่ไม่มีขาหน่อยผมก็ทำได้แต่มันไม่ถึงเขาต้องทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ทำอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นก็ปลูกข้าวโพดทำมัน ว่างๆทำไมนี้ข้าวโพดก็ ไปหาฟืนเผาถ่าน
หาฟืนมันไม่ใช่ฟืนที่หล่นกับพื้นใช่ไหม
ไม่ใช่อะ ฟืนเนี่ยอย่างยอดบนนู้นน่ะผมก็ตัด
ปีนต้นไม้
ครับ
โอ้โหไม่กลัวตกเหรอครับ
ไม่กลัว
แม่ยายครับ
ครับ
เห็นแกไม่ค่อยแข็งแรง
เขาเป็นความดันเป็นความดันแล้วบางทีตั้งแต่แกฉีดวัคซีนมาเนี่ยเมื่อก่อนแกเป็นคนร่าเริงพูดจาใครไปใครมาทักอะไรทั้งหมดพอฉีดวัคซีนมาเนี่ยแกจะหลงหลงลืมลืม พอมีทางออก
ผลผลิตทางการเกษตรที่เราทำเนี้ยปลูกมันข้าวโพดอะไรเงี้ย รายได้มันเพียงพอต่อการดูแลครอบครัวห้าหกชีวิตไหม
ไม่พอหรอกพี่พูดตรงๆเราทำที่น้อยเนี้ยไหนจะค่าพันธุ์ค่าปุ๋ยค่าไถค่ายา
และในช่วงที่มันขาดแคลนรายได้เราไปหาจากทางไหนครับ
ออกรับจ้างครับ
แล้วเรื่องที่อยู่อาศัยทุกวันนี้มีปัญหาไหมครับความมั่นคงแข็งแรงความปลอดภัย
ก็มีแต่ที่อยู่แหละครับสังกะสีมันเวลาลมมามันจะเปิดไง
ก็คือหลังคามันเริ่ม
มันเก่ามันเป็นยุ้งมาก่อนไงพี่บางทีลมมาก็ต้อง เอาตะปูมาย้ำใหม่ใช้ตะปูมาตอกใหม่มาตอกใหม่ตอกทุกปี
เพราะจริงๆทุกวันนี้ยังมีประสบปัญหาเรื่องความเป็นอยู่เลยนะฮะ
ก็ไม่มีแล้วผมอยากได้นี่นี่
เบาะรองตัวเนี่ยนะ เป็นไงอ่ะ มันทุกวันนี้มันเป็นยังไงครับ
มันไม่ค่อยคือตัวมันทะเลถลายไปทั่วนั่งอยู่กับพื้นมันไม่แน่น
วันหนึ่งหรือกระสอบใบหนึ่งนี่ใช้เวลาอายุการใช้งาน
ประมาณ อาทิตย์ ขาดเนี่ย
ตัวเบาะรองนี่เหมือนกันไหมอายุการใช้งาน
เบาะก็เอาต้องเอาออกมาใส่อันใหม่
อันนี้ที่ลุงมาใช้เป็นเบาะฟองน้ำรองธรรมดา ทุกวันนี้ ถึงแม้จะไม่ได้มี ร่างกายเหมือนแต่ก่อนความสุขของคุณลุงยังมีปกตินะครับ
ปกติ
และทำอะไรที่คุณลุงมีความสุขที่สุดสำหรับชายวัยหกสิบเอ็ดอย่างนี้
ผมก็คือทำงานทำทุกสิ่งไม่คิดแล้วจะเป็นเรื่องอื่น
ถึงวันนี้คุณลุงมีเป้าหมายหรือว่ามองไปอนาคตสำหรับตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็แค่ ทำให้ความสุขของลูกเมีย หลุดรอดไปแค่เราอยู่ แต่เรายังไม่ตายก็ พอ
อยากให้คุณลุงฝากถึงคนที่อาจจะมีปัญหาชีวิตทดท้อใจ
ผมประสบอุบัติเหตุมา จากรถผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วขอให้ทุกคนสู้ชีวิตเหมือนผมเนี่ยอย่าไปท้อแท้เลยเชื่อผมเถอะสู้ไว้แน่ดีที่สุดผมไม่มีเรื่องคำว่าท้อถอยต้องสู้อย่างเดียว
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา